สวัสดีค่ะ Talk Sense Special EP วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะว่าการลงทุนกับ Jewelry เนี่ยลงทุนได้จริงหรือเปล่า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอแนะนำนะคะนี่ก็คือพี่ออยแล้วก็พี่พลอยนะคะ จากร้าน Heritage Fine Art Jewelry นะท่องมาดีนะคะ
ใช่ค่ะ
ต้องบอกว่าใครที่เคยได้ยินกันกับมาพูดในไลฟ์ว่าแบบเนี่ยเดี๋ยวนี้การลงทุนเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ที่ดินทองหรือ property นะคะ แต่มันมีเรื่องการลงทุนเรื่อง Jewelry ด้วย ทีนี้เราก็เลยเชิญสองคนนี้มาให้ความรู้ทุกคนนะคะ เพราะว่าพี่เขาสองคนเนี่ยก็ทำอยู่ในวงการนี้ คือต้องบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าต้องบอกว่าเดี๋ยวให้พี่เขาเล่าให้ฟังว่าทางบ้านเนี่ยก็มีธุรกิจเกี่ยวกับ Jewelry
ใช่
ที่เป็น Jewelry ในด้านปัจจุบันละกัน แต่ว่าทั้งสองคนเนี่ยค่ะก็มีงานอีกอันนึงก็คือการทำ Jewelry ทางด้าน Fine Art หรือว่าการที่เราเรียกกันว่างานวินเทจงาน antique นะคะ เดี๋ยวให้พี่ออยแนะนำค่ะว่ามันคืออะไรประวัติความเป็นมายังไงแล้วเดี๋ยวเราเล่าให้ฟังนะคะว่ามันคุ้มกับการลงทุนจริงหรือเปล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ออยนะคะ นันนลินไพบูลย์ปีดีค่ะ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เป็นเจ้าของร้าน Heritage Fine Art and Jewelry ค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็ทำมี โอ อี เอ็มผลิตงาน
ค่ะ
Jewelry ใหม่ๆตอนนี้ก็ยังทำอยู่
ค่ะ
แต่ว่าตอนนี้สิ่งที่เป็น
ค่ะ
Special หลักของบริษัทหรือว่าของเราเลยเนี่ยก็คือ
อืม
Antique Jewelry
ค่ะ
ค่ะ
ความเป็นมายังไงทำไมเราถึงไปหลงไหลใน Antique Jewelry หรือเขามีดีอะไรทำไมพี่ถึงไปจับเขา
มีดีอะไรเหรอ Antique Jewelry มีเสน่ห์มากๆอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
คือช่วงหนึ่งเนี่ยคุณแม่ก็ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อย
ค่ะ
ไปเที่ยวต่างประเทศบ่อยปุ๊บ ไปดูร้านแต่ละร้านที่มันเป็นร้าน Antique Jewelry ก็ชอบ
อืม
พอชอบปุ๊บก็เริ่มเก็บสะสม เริ่มซื้อมาทีละเล็กทีละน้อย ซื้อตั้งแต่สมัยที่ Antique Jewelry มันยังไม่มีความ popular มากเท่าวันนี้
ขอแทรกนิดนึงคำว่า Antique Jewelry เนี่ยต้องเก่าประมาณไหนหรือต้องระดับไหนถึงจะเรียกว่า Antique ได้
ถ้าจะเรียกว่า antique ได้อย่างน้อยเนี่ยจะต้องหนึ่งร้อยปีขึ้นไป ถึงจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
antique ได้
ค่ะ
อยู่ราวๆนั้นประมาณนั้นถึงจะเรียกว่าเป็น
ค่ะ
antique jewelry ได้
อืม
ค่ะ
แล้วเขาแตกต่างจากปัจจุบันยังไงอะ
แตกต่างทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นเพชร
ค่ะ ค่ะ
ทอง หรือว่าวิธีการผลิต วิธีการทำและมูลค่าที่สำคัญคือและมูลค่าที่แตกต่างมากๆ
ที่พี่ออยพูดว่าเขาแตกต่างจากปัจจุบันเนี่ยอย่างปัจจุบันเวลาเราไปซื้อเพชรหรือซื้ออะไรพวกนี้ค่ะเราก็เข้าร้านเพชรได้ใบ
อ่าฮะ
cer ได้ของมาเวลาเราขายเนี่ยเราก็จะรู้ที่เดียวคือขายก็คือขายคืนให้ร้านเพชรหรือเอาไปขายคนรู้จักที่ที่อาจจะโดนกดราคาแต่กัดได้ยินมาว่าถ้าเป็นพวก
อ่าฮะ
Fine Jewelry พวก Antique พวกเนี้ยมันมีการสามารถเพิ่มมูลค่าได้มันมีวิธีไหนบ้างอะคะ
มันมีการเพิ่มมูลค่าได้จริงๆอ่ะหลายวิธีมากๆ แต่วิธีหลักๆเลยเนี่ยของ Antique Jewelry ก็คือการประมูล
ประมูลเนี่ยค่ะ
ใช่ การประมูล การประมูลนี้ที่นี้ก็คือไปประมูลตามเขาเรียกว่าเป็น auction house ต่างๆไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Christie's ที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วคือ
ค่ะ
Christie's
ค่ะ
Sotheby's หรือว่าจริงๆก็มีแบบว่า auction house มากมายในตามต่างประเทศ อาจจะยังไม่เป็นที่รู้จักมากมายในของของคนไทย
อืม
หรือว่าของทางไทยนะคะ แต่ว่าลูกค้าที่เขาเล่นอยู่กับ Jewelry พวกนี้ antique jewelry พวกนี้รู้จักหมด
ก็คือกลุ่มลูกค้าเนี่ยก็คืออันดับหนึ่งเลยก็คือมีกำลัง
ต้องมีกำลังซื้อถือถือว่าต้องมีกำลังซื้อและเป็น
ถือว่ามีกำลังไหม
niche market มากๆ แต่ว่าถามว่า asset ขึ้นไหม asset ขึ้นเร็วกว่าเพชรใหม่แน่นอน
อืม อ๋อ
ค่ะ
ยกตัวอย่างได้ไหมคะอย่างเนี้ยอันพี่วันนี้พี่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 พลอยพี่ออยเอามาให้ดูหลายอย่างเลย
ยกตัวอย่าง อ่าอย่างเช่น choker ชิ้นนี้นะคะ
ค่ะ
choker ชิ้นนี้
อืม คนปัจจุบันเนี่ยเวลาพูดถึง choker ขอโทษนะคะคือเวลาเราตีความ choker คนก็จะคิดถึงพวกสายร็อกสายพังก์ไม่ค่อยได้รู้สึกถึงความแบบหวานไฮโซหรืออะไรเลย
ซึ่งจริงๆแล้วเห็นไหมคะว่า choker ของยุคอันนี้จะเป็นยุคของ Belle Époque ของฝรั่งเศสก็คือจะมีความเป็นโบบิดเป็นใบ
ค่ะ อืม
อันนี้ฝรั่งเศสจะเก่งมากเรื่องทางความบิดพริ้วของของชิ้นงาน แต่เป็นยุคเขาเรียกว่ายุคทองของฝรั่งเศส
ค่ะ
ก็คือจะเป็นยุคที่
อืม
จิวเวลรี่มีมูลค่า เอาว่าเหมือนเกือบจะสูงสุดของฝรั่งเศส
คือต้องบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยค่ะการที่คุณจะมี Jewelry ระดับนี้ได้เนี่ยคุณต้องถือว่าเป็นเรียกได้ว่าเป็นชนชั้นที่ค่อนข้างสูงเลยแหละเพราะว่าคนธรรมดาไม่สามารถ afford ได้เลยคือตั้งแต่แบบอดีตร้อยปีเป็นต้นไปนะคะแล้วอย่างอย่างที่ถ้าทุกคนอันนี้คือสายมูนิดนึงคือถ้าสมมติเรารู้กันเนี่ยค่ะ Jewelry แต่ละอันเนี่ยก็จะมีความหมายมีสีมีทรงแต่ว่าอันเนี้ยค่ะมันจะต่างจากเพชรปัจจุบันอย่างเพชรปัจจุบันเนี่ยถ้าใครเคยดูกันก็เคยถามว่าเนี่ยเพชรทรงนี้นะเป็นแหลมเป็นอะไรมันก็จะมีความหมายของมันแต่ของ antique เนี่ยค่ะมันเกินกว่า ลักษณะพวกนี้อีก
ใช่ มันเกินกว่าลักษณะพวกนี้ เพราะว่าเพชรที่นำมาใส่บนชิ้นงานก็จะไม่ใช่เพชร
ค่ะ
full cut ปัจจุบันที่เรารู้จักนะคะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพชรตั้งแต่ Omai cut ซึ่งเก่าสุดเลยตั้งแต่แรกเลยขุดมาปุ๊บ
ค่ะ
เจียเล็กๆ น้อยๆ เจียด้วยมือเล็กๆ น้อยๆ ขึ้นตัวเรือนเลย หน้าตามาแบบไหน เจียนิดนึง เปิดตูดนิดนึง โอเคฝัง
เหมือนกับว่าเขาแบบ ใกล้ใกล้กับธรรมชาติที่สุด
ไม่ปรุงแต่งเยอะเรียกได้ว่าแทบจะไม่ปรุงแต่งเลย
อืม ค่ะ
มาเหลี่ยมเจียนิดนึงใส่เหลี่ยมเลย
อา
มากลมเจียนิดนึงใส่กลมเลย อันนี้คือ Omai cut
มีตัวอย่างไหมคะ
Omai cut จริงๆมีตัวอย่าง
นี่อย่างเซตนี้ก็มี
อ่ะอันนี้อันนี้ก็อันนี้เป็น
ความรู้ทุกคนเพราะว่าคนเวลาได้ยินทุกคนก็ไม่ไม่น่าจะได้เคยได้ยินคำนี้
Omai cut
อืม
นี่ค่ะ นี่เป็นงาน Omai cut สังเกตได้ว่าเห็นไหมคะว่า ความนูนเขาจะคงไว้
อ่าใช่
เพชรมันจะนูนมาก
ไม่ได้กลมดิกเลยนะ
ไม่กลมดิกรีบ้าง ไขบ้าง หยดน้ำบ้าง
อ่า มีความเป็นเป็นเขาเรียกอะไรเป็นฉากเหมือนกับเขาว่าแบบ
คือคือเพชรจะสูงเขาจะเรียกได้ว่าเขาจะไม่ได้เอาน้ำหนักออก
ค่ะ
คือสมัยนี้จะต้องเป็น
อืม
perfect cut
ใช่ต้อง
ทุกอย่างจะต้อง cutting มาแบบ
ต้องต้องเป๊ะ
เป๊ะ
อืม
แต่ว่าสมัยก่อนไม่ใช่
อืม
อ่า ได้มาแบบไหน cut แบบนั้น วางแบบนั้น ประมาณนั้น
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้ให้ตัวเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเอ่อพวกของ antique พวกเนี้ยมันมีค่ามากๆนะคะก็คือเขาเรียกว่ามันเป็นมูลค่าทางจิตใจมูลค่าทางประวัติศาสตร์มูลค่าทาง story เรื่องเล่านะคะคือเราต้องเข้าใจว่าพวกของเก่าหรือของงานประมูลพวกเนี้ยค่ะถ้าสมมุติว่าคุณเอาไปขายถูกที่ถูกทางถูกคนแน่นอนแหละ value มันสูงอยู่แล้วแต่ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องราวของอดีตนะคะแล้วยิ่งเป็นของระดับเกินร้อยปีเนี่ยอย่างที่กัดพูดไปของพวกเนี้ยมันอยู่กับคนชนชั้นสูงอยู่แล้วซึ่งคนพวกนั้นในอดีตเขาก็จะเรียกว่าอะไรมีบารมีอะเนาะมีแบบออร่านะคะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราได้ของเขามาเนี่ยก็ถือว่าเราเราก็ได้อัญมณีที่มีรัศมีของคนมีอำนาจบารมีนะคะซึ่งพี่ออยเป็นคิดคิดยังไงกับเรื่องนี้
จริงๆจริงๆใช่นะตั้งแต่ที่ขายมาก็รวมระยะเวลาร่วมสิบปีเนี่ยสังเกตได้ว่าทุกท่านที่ซื้อของไป
อืม ค่ะ
นำไปใส่นำไปใช้เนี่ยเอาจริงๆทุกคนรวยขึ้นนะ
อืม
อย่างน้อยทุกคนรวยขึ้น happy ขึ้นด้วยความที่อย่างที่กัดพูดว่าของทุกชิ้นมีรัศมี
ใช่
มีบารมีของเจ้าของเดิมซึ่งเจ้าของเดิมต้องเป็น
ใช่
someone อยู่แล้วเพราะว่าสมัยก่อนกว่าจะครอบครองชิ้นงานพวกนี้ได้ไม่ใช่ว่าใครเนาะก็สามารถซื้อเพชรซื้ออะไรได้ไม่ใช่จะต้องมีช่างฝีมือ
ใช่ ค่ะ
ต้องรู้จักกับช่างฝีมือเธอขึ้นอันนี้ให้ฉันหน่อยทำแบบนี้ให้ฉันหน่อยอ่ะถึงจะขึ้นมาเป็นชิ้นงานได้เพราะฉะนั้นแต่ละชิ้นเนี่ยก็จะมีรัศมีและบารมีของเจ้าของเดิมเนี่ยอยู่ในชิ้นงานนั้น
อืม คือเขาเรียกว่าอะไรที่ที่พี่ออยตั้งชื่อว่า Fine Art เนี่ยแกเข้าใจเลยเพราะว่ามันคืองานศิลปะจริงๆนะ
จริงๆมันคืองานศิลปะจะเรียกว่าเป็น Jewelry ซะทีเดียวไหมจริงๆ Antique Jewelry ไม่ใช่ Jewelry ซะทีเดียว
คือ ไม่ได้แบบเอามาใส่แบบ everyday ได้ขนาดนั้น
มันเป็นการผสมผสานระหว่าง art
อืม
กับ Jewelry จริงๆ
ซึ่งหลายๆคนเนี่ยพอพูดว่ามีรัศมีเจ้าของเก่าหรืออะไรหลายๆคนก็อุ๊ยกลัวแล้วเขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าอย่างเงี้ยค่ะต้องบอกก่อนว่าคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งเขาจะไม่ทำร้ายเราเพราะอะไรเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยการที่เขาจะได้เป็นยศเป็นอะไรมีมีขนาดนี้ได้เนี่ยเขาต้องเป็นคนที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าอะไรอะชนชั้นสูงอะเนาะมันไม่เหมือนของที่อยู่ในสงครามที่แบบต้องฆ่าฟันกันเพื่อ
อ่า
ได้มาแล้วมีความโกรธแค้นแต่คุณคิดสภาพนะการที่อย่างการสมมตินะตอนนี้สมมติว่าการได้เป็นเจ้าของอันเนี้ยหลังถ่ายรายการเสร็จอันเนี้ยเผื่อได้เป็นเจ้าของอย่างเงี้ย
อ่าใช่ไม่มี <laughs> สองอันเนี้ย
เออเราก็จะมีความรู้สึกว่าเราก็จะมีความปลาบปลื้มความภูมิใจใช่ไหมคือ feeling ที่เจ้าคุณลองคิดสภาพนะว่าถ้าสมมติว่าตอนนี้ก็ถ่ายรายการอยู่แล้วแบบอีกสักร้อยสองร้อยปีมีเด็กมาเห็นเทปเนี้ยก็ตอนนี้ก็จะมีความรู้สึกว่าอุ้ยฟินได้อันนี้มีความสุขจังความรู้สึกบวกๆพวกเนี้ยมันก็จะเข้าไปอยู่ในนี้แล้วถ้าสมมติว่าเราได้ใส่อย่างเงี้ยก็จะสวยเดี๋ยวนี้ให้พี่ออยลองใส่ให้กันดู
อ่าได้ได้ได้อ่ะพอเดี๋ยวลองใส่ให้ให้ให้กัดดู
คือต้องบอกว่า พี่ออยพี่ออยได้คือต้องบอกว่า choker เนี่ยค่ะค่อนข้างที่จะเข้าใจยากคือกัสบอกเลยว่าครั้งแรกที่กัสเห็น choker ก็จะแบบอืมจะสวยเหรอวะ choker เป็นอะไรที่ถ้าไม่ลองไม่รู้จริงๆอืม
ใช่ ถ้าไม่ลองไม่รู้แล้วก็จริงๆอ่ะสมัยเนี้ยคนทำ
ค่ะ
choker สวยๆก็ไม่ได้มีเยอะ
ใช่ เป็นไงพอใส่แล้วนะคะคือ choker เนี่ยเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จริงๆต้องพูดว่าหลายๆครั้งที่เราเลือกซื้อของอะไรพวกนี้หรือคนสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าเขาเขามีความ adapt นะเขามีความแบบ creative เพราะอย่างเนี้ยเป็น choker ถูกปะแต่ถ้าสมมติเราทำมาใส่ข้อมือ
ข้อมือ
ใช่
ก็ได้
ก็ได
ใส่ข้อมือได
หรือบางทีเอามาเป็น้อะไรที่ที่กัดอย่างเงี้ย
้ กัดกัดเข็มกลัด
เข็มกลัด
เออคือคือหนึ่งชิ้นเนี่ยสามารถแบบใช้งานได้หลายอย่างมากเลยและอย่างที่กัดบอกนะคะว่า Jewelry พวกนี้ค่ะนอกจากที่จะทำให้รัศมีเราดีใช่ไหมทำให้ทุกอย่างโอเคเนี่ยต้องบอกว่าบางทีเนี่ยอันนี้อันนี้แล้วแต่ความเชื่อนะเพราะว่าอันนี้ม้าก็บอกมาว่าทุกครั้งที่เวลาม้าเป็นคนพากัดไปรู้จักร้านนี้ใช่ไหมแล้วพอเราเห็นเนี่ยต้องบอกว่าที่อยู่บนตู้เซฟเนี่ยก็จะมีจำได้ไหมชิ้นสีเขียวที่เรา
จำได้
ที่ที่ที่เซ็นทรัลเอมบาซีที่เราไปกันอะ
ใช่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 
ชิ้นนั้นอะตอนแรกมาก็บอกว่าอุ๊ยมาก็มองผ่านแล้วสักพักหนึ่งมาก็แบบเอาชุดนี้แล้วก็แบบเฮ้ยมันไม่ใช่สไตล์ที่มาชอบขนาดนั้น
ไม่ได้แค่มองผ่านนะ
อืม
คือไม่ได้โชว์ด้วยซ้ำ
เออไม่เห็นเลย่
ใช
ไม่ได้เป็นของที่โชว์ด้วยซ้ำ
แล้วแล้ว แล้วมาก็แบบสีเขียวแล้วก็แบบเราก็แบบเอ้ยแต่คือสไตล์เนี่ยเรารู้ว่ามันไม่ใช่สไตล์ที่เราจะชอบขนาดนั้นคือมันมันไม่ใช่แบบแรกพบสบตาแล้วเอาเลยแต่มาบอกว่าเจ้าของเขามาเรียกให้ไปอยู่ด้วยกันจะได้มาช่วยส่งเสริมกันนะคะก็ต้องบอกว่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีถ้าเขามีเจ้าของเดิมเนี่ยคุณอาจจะแบบเป็น destiny อะไรอย่างเงี้ยให้แบบมาเจอกันนะคะซึ่งอันนี้แกก็ใส่ให้ดูเป็น choker นะคะเห็นไหมว่าพอใส่แล้วเนี่ยมันก็จะมีความแบบ unique เนาะ
คือมีลุคของความแบบมีเสน่ห์
อืม
ไม่ถึงกับดู antique จนน่ากลัว
อืม
แต่ว่าก็ไม่ได้ดูใหม่จ๋าว่าโอ้โหแบบว่างานเพชรวิ่งใหม่ขนาดนั้นอ่ะก็จะไม่ใช่แบบนั้น
ค่ะ อืมไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้นมันก็จะมีความต่าง
ค่ะอย่างงานต่างหูชิ้นนี้นะคะเขาก็จะมีความอ่อนช้อยของเขาแต่ก็คือเขาก็จะเน้นไปสไตล์แบบว่า antique เลยใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันก็จะมีความแบบคือคืองานพวกนี้มันจะมีความแบบดูหวาน
ก็จะเห็นว่าทุกเม็ดเห็นไหมเป็นเป็นโอไม
อืม
เป็นโอไมคัทหมดเลย
คัท เป็นโอไมคัทหมดทุก
อุ้ยแล้วนี่ ไม่ได้ว่านะคะไม่ได้มองเพชรโบราณนะคะมองกล่องค่ะโหดูดิ
มองกล่องขนาดนี้ หายากนะอย่างนี้งานชิ้นพวกนี้ต้องเป็นงานประมูล
กล่องคือแบบ
ใช่ค่ะ
คนสะสมอะเนาะ
ใช่เพราะว่าคิดดูว่าเป็นร้อยปีอะแต่กล่องยังอยู่อะ
อืมจริง
ใช
คือ
เขา
่
คนเก็บรักษาจะต้องเก็บมาแบบ
เก็บดีมากเขาต้องรักมากแน่
ใช่รัก
เขาต้องรักมาก
เลยอ่ะ
มาก
ถึงบอกว่างาน antique มันมี story
อืม
ใช่ค่ะ
เขาไม่ใช่ใช้กันทิ้งทิ้งขว้างๆใส่ทุกวันเดี๋ยวทิ้งเดี๋ยวขว้างไม่ใช่เขาเก็บรักษาเป็นอย่างดี
คือใช้คำว่าเป็นสมบัติประจำตระกูลเลยถูกไหม
ทุกชิ้น ถูกเรียกได้ว่าเป็นสมบัติใช่
แล้วแต่ละอันก็จะมีเรื่องราวมีอะไรทีนี้เรามาคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นอะถ้าสมมติว่าลูกเพจฟังอยู่แล้วอยากเอ้ยถ้างั้นสนใจอยากจะเริ่มเข้าวงการ Jewelry Antique เนี่ยเริ่มจากอะไรดีอะไรที่แบบแบบมือใหม่อะมือใหม่ต้องเริ่มจากอะไรคะเริ่มจากแหวนเหรอเ
อ่า
แต่บางคนเขาก็เริ่มจากแหวนไหมคะ
ริ่มจากต่างหูเหรอ
ใช
ใช่เริ่มจากอะไรเล็กๆแหวนแล้วก็ค่อยไปเข็มกลัดหรือว่าเดี๋ยวสักพักอาจจะไปสร้อยข้อมืออะไรทำนองนี้ลูกค้าบางท่านเขาก็จะคิดว่าของ
จากแหว่นใช่ไหม อืม
antique จะค่อนข้างราคาสูงใช่
สสูงแน่นอนกันเห็นเนี่ยโอ้โหราคาแพงแน่อย่างเงี้ย
ราคาสูงแต่ว่าแท้แท้ที่จริงแล้วของ antique บางทีราคามันไม่ได้สูงอย่างที่เราคิดบางชิ้นอาจจะมีเริ่มต้นตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนหรือว่าอาจจะไปถึงมูลค่าแบบหลักล้านอะไรอย่างนี้ใช่ค่ะ
อืม ซึ่งคนส่วนมากเวลาเขาเริ่มเขาก็จะเริ่มที่แหวนถูกไหมคะ
ใช่เริ่มที่แหวนแหวนก็ราคาหลักหมื่นหลักแสนก็มี
ทีนี้ถ้าสมมติว่าโอเคตอนนี้กัดพร้อมแล้วกัดไปซื้อแหวนมาต้องเลือกยังไงพี่ออยให้แหวนวงเนี้ยมันมีมูลค่าหรือมันสามารถทำ return กับเราให้เราได้
จริงๆการจะเลือกของให้มีมูลค่าหรือไม่มีมูลค่าก็ขึ้นอยู่กับเราจริงๆแหละ
ค่ะ
คือในความคิดเห็นส่วนตัวถ้าจะเลือกของให้มีมูลค่าก็คือของสวย
อืม
อ่าถ้าหน้าตาสวยปุ๊บเพชรคุณภาพดีทุกอย่างทุกอย่างดูสวยอ่ะ
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยแหละถึงจะเป็นของที่มีมูลค่าขึ้น
ค่ะ
แค่นั้นเอง
แล้วปกติเขาใช้เวลานานแค่ไหนแบบสมมุติว่าอย่างลูกค้าลูกค้าพี่ซื้อไปอ่ะคนส่วนมากก็จะไม่รู้อุ้ยงั้นฉันจะไปประมูลยังไงมันจะต้องมันต้องยังไงหรือคนส่วนมากเขาก็ซื้อแล้วเขาเก็บ
คือเอาจริงๆนะบางบางบางท่านนะซื้อมาวันนี้อีกแค่สองสามวันนำไปประมูลก็อีกราคาหนึ่งเลย
อ่ะ
ใช
นะ
โห
่
ใช่ มันไม่ใช่ว่าเราจะต้องรอว่าจริง
อาร์ โอ พีเร็วมาก
มันไม่ใช่ต้องรอนะ สมมุติว่าเราซื้อเพชรโอเค full cut ปัจจุบัน
อืมอืม
เราอาจจะต้องรอโอเคสองสามปีกว่าจะให้พอร์ตเนี่ยมันค่อยๆขยับขึ้น
ใช
ค่ะ
่
พอร์ตมันขยับขึ้นไปเรื่อยๆ ถึงจะกำไร
อืม
แต่เพชร antique ไม่ใช่ เพชร antique สมมุติกัดได้เลย ได้ tiara มาอันหนึ่ง ได้ tiara มาสมมุติมาจากอังกฤษมาจากอะไรก็ตามได้ tiara มา อ่ะเพื่อนเอาไหม
อื
tiara นี้ไม่มีนะ
ม
ไม่มีที่ไหนบนโลกนี้สามารถทำได้แล้ว
ใช่
แค่นี้ก็กำไรแล้ว
จริงๆอันนี้ก็แบบ มันสามารถใส่ได้ใช่ไหม
ซื้อปุ๊บมูลค่าเพิ่มขึ้นปั๊บ
ลองเลยค่ะ
ไม่ก็ลองไม่ได้ต้องให้ให้ให้พี่พลอยลองให้พี่พลอยลอง
ได้ค่ะ
ให้พลอยลองให้ดู วางวางเลย โอเค
อ่า
ดู tiara ชิ้นนี้เป็นโอคัตทั้งชิ้น
อืมอันนี้คือแบบเวลาไปออกงานนะเนาะถ่ายรูป
ใช่ค่ะ
feel เจ้าหญิงคือแบบได้มาก
มันไม่ใช่แค่ feel เจ้าหญิงอย่างเดียวนะ การดูเพชรดูอะไรเนี่ย
ค่ะ
มันไม่เหมือนกับ คือมันมีเสน่ห์อ่ะอ่ามันจะ
อืมอืมมันจะมีความ ความขลังในตัวเออเขาจะมีเสน่ห์ของเขา
อ่า
ใช
ใช่ใส่ไปนี่คือจึ้ง
่ อันนี้เอาไปทำเป็นสร้อยคอ
อืม
รับรอง
ได้ด้วยนะคะ
ใช่ถอด
จริงเหรอ
ใช่ถอดเป็นสร้อยคอ
เดี๋ยวถอดให้ดูไหม
เออดีดีให้ให้ทุกคนดูเลยว่าของสมัยก่อนเนี่ยเขา
ได้ด้วย
adapt เก่งมาก มีบางชิ้นก็กลับมาแบบซื้อมาปุ๊บมาบอกเนี่ยเป็นเป็นข้อมือพี่บอกไม่เป็น choker ก็ได้สักพักนึงบอกเอ้ยเป็นเข็มกลัดก็ได้ก็แบบโอ้โห
ได้
three
เป็นได้ทุก
หมด
in one เลย
อย่าง เอาจริงๆคือเป็นได้ทุกอย่าง เพราะว่าคนสมัยก่อนเนี่ย เหมือน
กว่าจะได้แต่ละชิ้นอ่ะเนาะเขา
เออ
มันย
ก็คงแบบเอาทุ
เขา
าก
กอย่าง
ถูกต้องเขาใช้เวลากับ Jewelry ชิ้นนั้นน่ะนานเป็นปี
ใช
ไม่ใช่สมัย่นี้นะ โอเค เดือนนึงคุณจะต้องทำเสร็จเท่านี้เท่านี้
ค่ะ
สมัยก่อนนั่งทำไปเถอะ นั่งทำเข้าไป
เหมือนกับเขาเอาอุทิศชีวิตตัวเองเพื่อ
กี่ปีสองปีถูกต้องเพื่อ
ใช่ค่ะ
สมบัติเลยชิ้นนี้
ถึงบอกว่าเป็น art เนี่ยค่ะ
สมชื่อเลยว่ามันเป็น fine art จริงๆมันคือแบบ
เป็น fine art จริงๆ
มันเป็นงานศิลปะทั้งหมดนี่นี่นี่ถอดออกมาแล้ว
ใช่
นี่ค่ะ
ไหนลองใส่คอดู
นี
เฮ้ย
่
เอ่อช่วยหันไปทางคุณสุภรัตน์ด้วยนะคะอ้าปากแล้วค่ะอ้าปากแล้วค่ะตอนนี้จุดนี้ ชุยสวยอ่ะเห็นไหมมันสามารถ adapt ได้นะคะชุดสีแดงด้วย เอ้ยสวย
สวยมาก
โอเค นี่แหละ
นี่ค่ะ
จริงๆ มีตัวเกี่ยวห้อยลงมาข้างล่างด้วยนะคะ
อืม
เป็นเพชรเม็ดเบ้อเร่อเลย แต่ว่าณตอนนี้ยังมาไม่ถึงประเทศไทย
ใช
อืม
่
ก็คือสรุปก็คืองานพวกเนี้ยงาน Fine Art งาน Heritage จริงๆจริงๆมีหลายแหล่งหลายที่เลยใช่ไหมคะ
มีหลายแหล่งหลายที่แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะต้องเป็นของยุโรปเนาะเพราะว่าคือสมัยก่อนคนที่จะทำ
อืม
Jewelry พวกนี้ได้ก็จะเป็นแค่ทางทางฝั่งยุโรป
ค่ะ ต้องต้องเรียกว่าเป็นสไตล์นี้แล้วกัน เพราะถ้าสมมติว่าร้อยปีร้อยปีที่แล้วถ้ามาฝั่งเอเชียก็จะเป็นศิลปะอีกแบบหนึ่ง
เป็นสไตล์นี้ อ่าอ่า
อ่าใช
ถูกไหม่แต่อันนี้คือศิลปะฝั่ง
ใช่
antique ของฝั่งยุโรปแล้วกันอ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมติว่ากัดฟังมาถึงตอนเนี้ยลูกเพจฟังจนจะจบแล้วแบบอุ๊ยฉันสนใจฉันอยากจะเริ่มซื้อ ฉันพิมพ์เลย Instagram Antique Product อะไรอย่างเงี้ย
Antique product
มันก็จะขึ้นเยอะมากเลยแต่ว่าแต่ละร้านบางทีกัดเคยเข้าไปส่องคือบางชิ้นเนี่ยค่ะบางทีเขาเอา price point มาเป็นตัวตัดสินด้วย
อ่าฮะ
แล้วเขาก็แบบงานมันมันก็ดูเก่าแหละ แต่ว่ามันไม่ได้มีความละเอียดความแบบอย่างอันเนี้ยถ้าทุกคนจะเห็นนะคะเนี่ยมันจะแบบหวานแล้วมันก็แบบสามารถงอได้คือมันจะมีความละเอียดในตัวเขา
ใช
จริงๆถ้ามีไอ้สีเขียวที่เราเพิ่งซื้อมาเนาะอันนั้นที่เป็น
่
อ๋ออันนั้นแบบอ่ะอันนั้นสวยมาก
แบบ เป็นเป็นใบเป็นผีเสื้อ
อันนั้นสวย
อ่าใช่
เป็น
มาก
อันนั้นสวยมาก
คือแบบ มันสะมันเหมือนมีชีวิตอะคือ่อยากจะถามพี่ออยว่ามันมันต่างคือของก็ของเก่าเหมือนกันก็ร้อยปีเหมือนกันแล้วแล้วอย่างเงี้ยมันก็หมายความหมายความว่ามูลค่ามันต้องคือ
ใช
value มันจะต่างกันจากอะไร
ถามว่าวิธีการคัดจริงๆเลือกจากเลือกจากความชอบของตัวเองก่อน
อ่ะ
เราชอบแบบไหน
อืม
เราก็เลือกซื้อแบบนั้น
ค่ะ
แล้วก็จากการที่เรามีประสบการณ์ในการเลือก Jewelry มาตั้งแต่รุ่นคุณแม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราไปดูตั้งแต่เล็กแล้วว่าหน้าตาแบบเนี้ยมันควรจะราคาเท่านี้หน้าตาอย่างเงี้ยเรียกสวย
อืม ค่ะ
เพชรแบบนี้เรียกดีเพชรแบบนี้เรียกไม่ดีอ่ะพอเราเริ่มเป็นตั้งแต่เล็กเราก็จำมาว่าอ๋อไอ้หน้าตาแบบนี้มันต้องเท่านี้ไอ้แบบเนี้ยเรียกสวยไอ้แบบเนี้ยเรียกมี
ค่ะ
value
อืม
แล้วก็ไม่พอถ้าเราใส่ก็ต้องสวยด้วยเช่นกัน
มันต้องเข้ากับเราด้วย
ใช่มันต้องเข้ากับเราด้วยแล้วเราขายใครส่วนใหญ่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ของเราลูกค้าเป็นคนไทย
อืม
แล้วเราก็เป็นคนไทยอ่ะถ้าเราใส่สวยปุ๊บแปลว่าลูกค้าเราก็ต้องใส่สวย
อ่าเพราะมันก็จะมีความแบบ skin tone ด้วยความแบบโครงกระดูกหลายๆอย่างด้วย
ถูกหลายๆอย่างรวมๆกันใช่ค่ะมันก็จะทำยิ่งทำให้ Jewelry เนี่ยดูสวยขึ้น
อืมเหมือนมันส่งด้วยเนาะ
เวลาเราเลือก เวลาเราเลือกถูกที่ถูกคน
อ่า
ก็ยิ่งยิ่งทำให้ Jewelry ดูดู luxury ดูมีความแบบว่าใส่แล้วสวยอะ
อืมก็จริงนะคะแล้วอย่างนี้พี่พี่ออยไปประมูลบ่อยไหม
ถามว่าไปประมูลบ่อยไหมไปประมูลมาบ้างแต่จริงๆเรานำไปประมูลมากกว่า
อืม อ่า
อ่าคือการที่เราไปประมูลเพื่อมาขายโอเคแหละดีได้ของดีได้ของสวยแน่นอนแต่ของก็จะมีมูลค่านิดนึงเพราะว่าเราไปประมูลบิดเข้ามาเนาะ
ใช่ บิดมา
มันก็จะมีราคาสูงหน่อยนึงแต่สิ่งที่พี่เอามาเนี่ย ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นการที่ไปประมูลแล้วเอามาขาย แต่เป็นของที่อยู่ตามตามบ้านคนตาม dealer ที่เขาเป็น
อืม
local จริงๆ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าของของที่ร้านเนี่ย
อ่า หลากหลายด้วย
เหมือนจะแพงราคาเหมือนจะสูง แต่จริงๆ
อืม
ราคาดีมากนะคะ ลองเทียบกับของใหม่ดูอย่าง
ใช่ค่ะ
choker เส้นเนี้ย
ใช่ถ้าเป็นของใหม่อ่ะไม่ได้
ทำใหม่ไม่ได้นะราคานี้มรกตโคลัมเบีย
อืม
เพชรตั้งกี่กะรัต
ค่ะ
แต่ล้านกว่าบาท
ใช่
อืม
ถามว่าเอาเพชรเอาทองมาขึ้นปัจจุบันเนี่ยยังไม่ได้เลยล้านกว่าบาทเนี่ยยังทำไม่ได้เลยค่ะ
คือต้องบอกว่าข้อดีของพี่อย่างหนึ่งคือพอพี่มีโรงงานเก่าของตัวเองเนี่ยพอดีสมมติสมมติเราไปเอาตามบ้านเนี้ยเราก็สามารถเอามาทำความสะอาดให้เขากลับมาดูสวยสง่าเหมือนเดิม
นอกจากนั้นเรายังสามารถเอาเข้าเครื่องเพื่อไปตรวจได้ว่าเพชรแท้หรือว่าเพชรไม่แท้ด้วย
อืม
อันนี้คือข้อดีของการที่เรามีโรงงาน
สมัยก่อนมีแล้วเหรอคริสตัลอ่ะ
เฮ้ยสมัยสมัยก่อน
มีมีมีด้วยเหรอ
สมัยก่อนมันไม่มีหรอก แต่ว่ามันก็มีการที่โอเคอาจจะเราไม่รู้อะเนาะอ่ะ
อ่า เอาคน เติมหน่อย
อาจจะเปลี่ยนบ้างอืม
เติมบ้างหลุดแล้วอาจจะเปลี่ยนแต่ว่าอาจจะไม่ทราบว่าอ่ะเป็นเพชรเป็นพลอยมาจากที่ไหน แต่ว่าถ้าเราเอามาเนี่ยแล้วก็เอาไปตรวจกับ
ค่ะ
ค่ะ
เครื่องที่เรามีเนี่ยมันก็จะโชว์เลยว่าเพชรแท้นะพลอยแท้นะ
ค่ะ อืม
บางชิ้นเป็นพลอยสวยๆแบบนี้ส่ง cer เลย แล้วของแต่ละชิ้นที่ได้ไม่ใช่ว่าคุณจะเดินไปปุ๊บเจออยากได้ฉันอยากได้จะซื้อ
ใช่
อืม
ไม่ใช่ ของแต่ละชิ้นต้องใช้เวลาในการหา
อืม
อย่างเช่น tiara อย่างเงี้ยมันไม่ใช่เดินเดินไปปุ๊บฉันอยากได้เอ้ยจะซื้อไม่มีค่ะ
เออ
กว่าจะได้มาแต่ละชิ้น รอเป็นป
บางทีเราต้องรอเจ้าของเก่าเขาด้วยว่าจะปล่อยไหมเธอจะปล่อย
ีๆจะขาย
ใช
ไหมเธอจะปล่อยไหม
ไหมใช่ฉัน
่
เจ้าของก็แบบอุ้ยของของสมบัติตระกูลฉันฉันไม่อยากขายแบบ
ขายเธอนะขายเธอนะจริง จริง
ใช
ต้องแบบปล่อย
จริงค่ะยิ่งของสวยๆ
่
ไม่มีใครอยากขายหรอก
อืม
อืม กว่าจะได้มาแต่ละชิ้นไม่ใช่ว่า อยากซื้อปุ๊บได้ซื้อเลย คือร้านเนี้ยนะคะ เราทำมาจากความรัก
อืม
ใช
ความหลงใหล
่
ความชอบใน Antique Jewelry จริงๆ พอเรารักเราหลงใหลเราชอบเนี่ย มันก็กลายมาเป็นธุรกิจ
ค่ะ
แล้วพอมันมาเป็นธุรกิจที่เราชอบ มันก็จะเป็นธุรกิจที่คือยั่งยืนเป็นธุรกิจที่สามารถเติบโตในอนาคตได้ได้ต่อไป
อืม ค่ะ
แถมอัญมณีพวกนี้นะคะ เป็น Antique Jewelry สามารถสร้างเป็นเหมือน asset อย่างหนึ่งในปัจจุบันได้จริงๆ
อืม แล้วถ้าสมมติว่ากัดอยากไปดูของพี่ออยที่ร้านเนี่ย
ออยกับพลอยเนี่ยขายของแบบเป็นกันเองอยู่แล้วลูกค้าทุกทุกท่านจะรู้ว่าเป็นกันเอง
ใช่ค่ะ
ให้ความรู้เอามาลองมาเลือกมา
มากๆใช่แค่ให้ความรู้
ใช่มาลอง
ดูกัน
เอาของตัวเองมาให้ดูก็ได้ว่าอันเนี้ยมันเป็นแบบไหนดีหรือ
มาดูงาน
ค่ะ
เปล่า เป็น antique jewelry หรือเปล่า
ใช่
ยินดีให้คำปรึกษาทุกอย่างเลย แล้วก็อย่าคิดว่าของร้านเราแพงนะ
จริง
หลักหมื่นก็มี
หลักหมื่นมีแสนต้นๆเออก็จำ
เพชรโอไมคัทหลักหมื่นก็มี
ใช
ได้แหวนหลักหมื่น่ก็เคยได้แล้วเออ
ถูกต้องหลักแสนต้นๆก็มี คือเรามีความหลากหลาย
อืม
เราต้องพูดอย่างนี้ว่าเราขายลูกค้าหลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเราต้องมีเราต้องมีจิวเวลรี่ในหลากหลายราคาอยู่แล้วเช่นกัน
ค่ะ อืมแล้วอย่างนี้พี่ออยมีหน้าร้านหรือเปล่าคะ
ณตอนนี้นะคะสามารถมาชมที่ออฟฟิศเราก็ได้ค่ะ อยู่ที่ศรีนครินทร์ค่ะ
อืม
หรือว่าจะไปติดตามที่เพจก่อนก็ได้นะคะเพจไอจีใช่มาส่องก่อนได้มาส่องก่อนได้ใน
ใช่ไปไปไปส่องไปส่อง
ไอ จี heritage fine art jewelry ค่ะ
เดี๋ยวขึ้นภาพตรงนี้
ค่ะ
นะคะ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่ออยกับพี่พลอยมากๆนะคะที่มาให้ความรู้ลูกเพจแล้วนะคะ
ค่ะยินดีค่ะ
แล้วก็เอาอัญมณีสวยๆมาให้ดูนะคะ ต้องบอกว่างาน antique เนี่ยค่ะ ค่อนข้างที่จะเป็นงานที่ unique คือหลายๆคนดูถึงตรงนี้แล้วอ่ะ ก็จะต้องรู้ความต่างแล้วว่าอัญมณีปัจจุบันนะคะ กับอัญมณี antique เนี่ยเขาต่างคนต่างมีเสน่ห์แล้วกันคือถ้าสมมติต่างคนต่างมีเสน่ห์
อ่าต่างคนต่างมีเสน่ห์
ต่างคนต่างมีมูลค่าของมันอยู่ที่ว่าคุณถูกที่ถูกเวลาถูกคนหรือเปล่านะคะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ